กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆยืนขึ้น และเคลื่อนไหวจังหวะตามท่าทางต่างๆ ไปกับพี่ๆฮิปโปกันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะ
็กๆ สวัสดีค่ะคุณตายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ใหญ่
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะลูกที่เราเริ่มหน่วยการเรียนกัน เอ๊ะสัปดาห์นี้เด็กๆว่าเราจะเรียนหน่วยการเรียนเรื่องอะไรดีจ๊ะ
อาหารดีมีประโยชน์ค่ะ
ดีเลยสอดคล้องกับสถานการณ์แบบนี้อย่างมาก อาหารดีมีประโยชน์ เราต้องกินอาหารที่มันดีๆ มันจะได้มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีภูมิคุ้มกันโรคภัยต่างๆเนาะ
แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยค่ะคุณครูใหญ่
อืมแข็งแรงอ่าเรามาเริ่มเรียนกันเลย แต่เราจะไม่เรียนแบบซีเรียสมากมายนะลูก เอาสนุกสนุก วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นปริศนาคำทาย เด็กๆชอบไหม
ใครอยากเล่นบ้างคะ
เอออยาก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 ใช่ไหมล่ะ ปริศนาคำทายจะช่วยเรื่องอะไรคะคุณต่ายคะ
ฝึกทักษะสมองแล้วก็ส่งเสริมความคิดวิเคราะห์ด้วยค่ะเด็กๆคะ
พร้อมนะคะเด็กๆ ปริศนาคำที่หนึ่ง ตั้งใจฟังดีๆนะ ผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่จะมีผิวสี แดงส้ม ผลแก่ๆ เอาไปปอกเปลือกแล้วตำส้มตำคิดออกไหม คุณครูให้เวลาคิดนะ คิดดีๆ ครูปูก็คิด เด็กๆก็คิด ช่วยกันคิด คิดออกไหมเอ่ย ครูปูคิดออกแล้ว เรามาดูภาพเฉลยกันนะคะ นี่เลย มะ ละ กอ เด็กๆคิดเหมือนคุณครูไหมว่ามันคือคำนี้ มาดูสิคะคำว่ามะละกอ มีพยัญชนะตัวอะไรบ้างเอ่ย มีมอม้า อ่า สระอะลอลิง สระอะ กอไก่ แล้วตัวสุดท้ายคือตัว ออ่างอ่านว่า มะ ละ กอ เด็กๆอ่านตามนะ อ่าคราวนี้คุณครูจะเอาคำว่ามะละกอเนี่ยเอาพยัญชนะออกไปหนึ่งตัวลองมาทบทวนซิว่าเด็กๆจำได้ไหมว่าคำว่ามะละกอเนี่ยมีพยัญชนะตัวอะไรบ้าง ลองดูนะคะ อ่า พยัญชนะหายไปแล้วหนึ่งตัวลูกตัวอะไรหายไป คิดสิเดี๋ยวครูปูก็ยังจำไม่ค่อยเก่งเหมือนเด็กๆเลยลองจำนะลองคิดลองคิด อ๋อครูปูพอคิดได้แล้วคุณครูว่าเด็กๆทุกทุกคนต้องคิดได้เหมือนคุณครูลองดูนะเราจะเอาตัวนี้ลงมาดูกัน นี่นะคุณครูว่ามันคือตัวมอม้าเด็กๆว่าใช่ไหมใช่ไม่ใช่ถูกต้องไม่ถูกต้องลองดูคำเฉลยกันดูเลย ถูกไหมคะ เก่งมาก เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ มะ ละ กอ กดไลค์เลยลูกสุดยอดค่ะเดี๋ยวเรามาดูปริศนาคำที่สองกัน
เด็กๆ คะ เมื่อกี้เด็กๆทายได้หรือเปล่าคะ คุณครูครูใหญ่ถามไปหนึ่งข้อแล้ว ต่อไปจะเป็นคิวของครูต่ายมั้งเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันนะคะ ว่าเด็กๆจะทายถูกหรือเปล่านะคะ พร้อมที่จะฟังหรือยังเอ่ย สีเขียวกลมๆ ข้างในน่าชม สีแดงสดใส มีเม็ดสีดำดำเล็กเล็กเมื่อเด็กๆกินแล้วชื่นใจอุ้ยยากหรือเปล่าคะเด็กๆคะงั้นคุณครูต่ายจะอ่านปริศนาคำทายใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ สีเขียวกลมๆพอนึกออกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครคิดว่าเป็นลูกบอลถูกต้องหรือเปล่านะ สีเขียวกลมๆลูกบอลกินไม่ได้นะลูก ข้างในน่าชม สีแดงสดใส มีเม็ดสีดำดำเล็กๆเมื่อเด็กๆกินแล้วชื่นใจ อ้าวเด็กๆหลายคนคงรู้แล้วล่ะมันมีเม็ดเล็กๆสีดำๆเนื้อข้างในสีแดงกินแล้วชื่นใจเป็นผลไม้อะไรนะ เดี๋ยวคุณต่ายให้เด็กๆคิดกันติ๊กตอกติ๊กตอกไหนใครตอบได้บ้างคะเดี๋ยวคุณต่ายจะเฉลยแล้วนะ ครูต่ายให้เวลาสามวินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง ถูกต้องไหมคะเด็กๆคนไหนตอบเหมือนคุณครูบ้างเอ่ยมันคืออะไรคะเด็กๆแตงโม เก่งมากเลยค่ะไหนพูดตามสิคะแตงโม เด็กๆเคยกินแล้วใช่ไหมคะชื่นใจหรือเปล่าใกล้ๆบ้านคุณครูต่ายก็ขายผลไม้ชนิดนี้เหมือนกันครูต่ายชอบไปซื้อทานนะคะเอามาหั่นนิดๆแล้วก็ปั่นแม่หวานอร่อยชื่นใจจังเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำว่าแตงโมกันนะคะว่ามีพยัญชนะตัวอะไรบ้างพร้อมนะคะสระแอ ตอเต่า งองูสระโอ มอม้า อ่านว่าแตงโม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาดูนะว่าพยัญชนะอะไร ที่มันหายไปช่วยกันดูนะคะคำว่าแตงโมนี่แหละมีอยู่ตัวหนึ่ง มันจะหายไปหนึ่งตัวพร้อมหรือยังคะหนึ่งสองสาม อ่า เด็กๆดูนะตัวอะไรเอ่ยหายไป คิดเหมือนครูต่ายหรือเปล่านะ ติ๊กตักติ๊กตักงั้นเดี๋ยวครูต่ายไปดึงพยัญชนะมาดีกว่าว่าตัวเนี้ยมันหายไปจริงหรือเปล่า ฟื้ ถูกต้องหรือเปล่าคะเด็กๆคิดเหมือนกันหรือเปล่า ว่าตัวนี้มันหายไป เดี๋ยวถ้าเด็กๆคิดเหมือนกันคุณครูต่ายจะพาไปดูเฉลยนะว่ามันถูกต้องหรือยังหนึ่งสองสามดูเฉลยได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เราจะขึ้นปริศนาคำทายคำที่สามแล้วนะ เด็กๆตอบถูกไหมสองคำที่ผ่านมา โอ้โห ที่ถามถามมา รู้สึกว่าเด็กๆจะตอบกันถูกหมดเลย ต่อไปเรามาฟังปริศนาข้อที่สามนะ เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะ อะไรเอ่ย ใบใช้แกงจืด ยึดเลื้อยตามรั้ว เป็นผักสวนครัว มีผลสีแดง อุ๊ย ยากไหมลูก ฟังอีกทีนะคะ ใบใช้แกงจืด ยึดเลื้อยตามรั้ว เป็นผักสวนครัว มีผลสีแดง แต่ผลของมันไม่นิยมทานนะลูกนะ แต่ใบของมันคุณครูบอกได้เลยว่า สุดยอดของอาหารที่มีประโยชน์ เป็นผักที่มีประโยชน์ พอพูดถึงผักเด็กๆมักจะไม่ค่อยชอบทาน ลองทานมันก่อนนะลูกนะคิดได้หรือเปล่านะ ใบมันหยักหยักนิดนิด มันมีหนวดเลื้อยอยู่ด้วยนะ เกาะอยู่ตามรั้ว เพราะว่ามันเป็นผักสวนครัวที่เป็นไม้เลื้อย คิดออกไหม บอกยาวไปหรือเปล่า คิดออกหรือยัง คุณครูเคยเอาไป เอ่อ ทำอาหารชนิดหนึ่ง ผสมกับหมูสับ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  แล้วก็เอาผักชนิดนี้ใส่ลงไป อร่อยสุดยอดเลย เด็กๆคิดออกไหมเอ่ย อ่า เรามาดูคำเฉลยกันว่าที่เด็กๆคิดถูกหรือเปล่า เรามาดูคำเฉลยกันนะคะ เด็กๆมองออกไหมว่ามันคือภาพอะไร ตำลึงลูกเก่งมากเลยตำลึงเด็กๆคุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเคยทานตำลึงแล้ว รสชาติอร่อยนะ เป็นผักที่มีประโยชน์อย่างมากเลย ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ดีด้วย คราวนี้เด็กๆดูสิคะ คำว่าตำลึงมีพยัญชนะตัวอะไรบ้าง ต่อเต่า ไอตัวแบบนี้เขาเรียกว่าสระอำนะลูกนะ รอริง สระอึ แล้วตัวสุดท้ายคือตัว งองู อ่านรวมกันว่า ตำลึงอ่าเด็กๆเคยเห็นของจริงไหม เคยเห็นแล้วเก่งมากค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะดึงตัวพยัญชนะออกหนึ่งตัวจำดีๆนะจำดีๆนะ ให้เวลาจำให้เวลาจำ จำได้ยังจำได้แล้ว ปิ้ง คุณครูดึงออกไปแล้วหนึ่งตัว ตัวอะไรมันหายไป อ้าวครูปูดึงออกไปก็ลืมดูเลยว่าตัวอะไรมันหายไป งั้นเด็กๆกับคุณครูช่วยกันนะ อย่าให้คุณพ่อคุณแม่คิดฝ่ายเดียวเด็กๆต้องคิดด้วย คุณครูก็ต้องคิดด้วย ช่วยกันจะได้เก่งๆ ตัวอะไรคะที่หายไป ตัวอะไรอะ ตัวอะไรมันอยู่ตัวสุดท้ายเลย อ๋อ ครูปูคิดออกแล้ว คุณครูปูเอาตัวนี้ใส่เข้ามาเลยนะ อ่าเด็กๆคิดเหมือนคุณครูไหมล่ะใช่เลยเรามาดูคำเฉลยกันนะว่าจะใช่ตัวนี้หรือเปล่ามันจะถูกหรือเปล่า ถูกไหมคะเก่งมากทบทวนอีกนิดนึงมีตัวอะไรบ้างคะ ต่อเต่า สระอำลอลิง สระอึ แล้วตัวที่เรามาเติมตัวสุดท้ายคือตัวงอ งู อ่านว่าตำลึงเก่งมากไหนใครทายถูกสามข้อแล้วได้สามคะแนนแล้วนะ ยังไม่จบขออีกหนึ่งข้อคุณครูเห็นเด็กๆเก่งเนี่ยชื่นใจอีกหนึ่งข้อนะลูกนะเตรียมตัวดีๆค่ะ
เด็กๆ คะ ผ่านไปสามข้อแล้ว เด็กๆ อยากเล่นข้อที่สี่หรือยังคะ อ๋อ อยากเล่นแล้ว งั้นไปฟังกันเลยนะคะ กินแล้วตาสวย ช่วยฟันแข็งแรง ราคาไม่แพง เต่าก็ชอบกิน อีกครั้งหนึ่งนะคะ กินแล้วตาสวย ช่วยฟันแข็งแรง ราคาไม่แพง เต่าก็ชอบกิน ถ้าถามครูต่ายว่าคนกินได้ไหม กินได้นะคะ เด็กๆคิดออกหรือยังเอ่ย ว่ามันเป็นผักอะไร ราคาไม่แพง เต่าก็ชอบกิน คิดออกแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมยอดที่สุดเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปิ๊ง ถูกต้องไหมคะ ไหนคะเด็กๆ เด็กๆทายถูกเหมือนคุณครูต่ายหรือยัง ว่ามันคือผักชนิดนี้ อ่า อ่ะตามครูต่ายนะคะ เด็กๆ ผักบุ้ง พูดตามนะคะ ผักบุ้ง เดี๋ยวเรามาดูคำว่าผักบุ้งกันทีละตัวนะ ว่ามันมีตัวพยัญชนะอะไรบ้าง ผอพึ่งค่ะ ไม้หันอากาศ กอไก่ บอใบไม้ ด้านล่างบอใบไม้มีสระอุ ด้านบนบอใบไม้มีไม้โท แล้วก็งองู เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผักบุ้งค่ะ ผอพึ่ง ไม้หันอากาศ กอไก่ บอใบไม้ สระอุ ไม้โท ตัวสุดท้าย งองูค่ะ เด็กๆ อ่า เดี๋ยวคราวนี้ครูต่ายจะให้เด็กๆดูนะว่า พยัญชนะของคุณครูต่าย ครูต่ายจะเอาออกไปหนึ่งตัว อ่ะอยากเอาออกสองตัว เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เอาออกไปหนึ่งตัวก่อน แล้วเด็กๆก็ดูนะคำว่าผักบุ้งคุณครูต่ายดึงตัวพยัญชนะอะไรออกไป พร้อมแล้วนะคะ ปุ๊บ อ่ หายไปหนึ่งตัวละไหนเด็กๆช่วยดูสิว่าตัวอะไรหายไป ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ้าวเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าตัวอะไรหายไปงั้นครูต่ายดึงลงมากันฟึบ ใช้ตัวนี้ไหมหายไปใช่ผอพึ่งไหมเอ่ย ใช่ไหมคะอ่า ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราดูคำเฉลยกันนะคะว่าตัวอะไรหายไปหนึ่งสองสามฟึบ อ่าตัวนี้หายไป เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆเด็กๆฟังปริศนาคำทายไปสี่ข้อแล้วใครได้คะแนนเต็มมั้งคะแต่กิจกรรมของคุณครูต่ายยังไม่หมดแค่นี้พรุ่งนี้มีกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องการทดลองแต่เอ๊ะ คุณครูหายไปไหนหนึ่งท่านนะเดี๋ยวไปเรียกก่อนกลับมาเดี๋ยวนี้คุณครูใหญ่
อุ้ย แม่ครูปูเตรียมตัวพร้อมแล้วนะเนี่ยเด็กๆอ่ะถ้าเกิดว่าใช่นิดนึงนะครูปูไม่รอนะคะเด็กๆอยากรู้ไหมว่าครูปูกับครูต่าย จะพาเด็กๆไปทำอะไรกัน
เห็นครูปูใหญ่บอกว่าจะพาไปตามล่าไข่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะเด็กๆ
ไข่อะไร ไข่อะไรดิไข่ไดโนเสาร์การตามล่าไข่ไดโนเสาร์มันต้องมีอุปกรณ์ครูต่ายไปเฉยๆไม่ได้เด็กๆอยากไปกับครูปูยกมือขึ้น
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวครูปูครูต่ายจะพาไปตามล่าไข่ไดโนเสาร์กันเด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะคุณครูปูจะบอกให้ว่าอุปกรณ์ในการ จะไปตามล่าไข่ไดโนเสาร์มันมันมีอะไรบ้างมันน่ากลัวมันน่าตื่นตื่นตื่นเต้นเตรียมดูดีๆนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์ในวันพรุ่งนี้ หนึ่ง ไข่ไก่ที่ต้มแล้ว เด็กๆขอให้คุณพ่อ คุณแม่ หรือว่าผู้ปกครองที่บ้านช่วยต้มทิ้งไว้ให้ก่อนนะคะ และ สอง สีผสมอาหารจะเป็นสีใดก็ได้ที่เด็กๆชอบ และ สาม นะคะก็คือถุงพลาสติกใช้ไว้ห่อไข่ไก่นะคะ แล้วมาพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะเด็กๆ